สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับปาชวีทางอาร์เซนอลดิคับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับของ ทีมอย่างแอสตันวิลล่ากับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งผู้ชนะจากผลรวมสองนัดก็จะเข้าไปยืนรออาร์เซนอลหรือไม่ก็เรอัลมาดริดนะครับในรอบรองชนะเลิศซึ่งก็หวังว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแอสตันวิลล่าเริ่มเกมได้ดีมากนะครับดูเหมือนว่าจะมีความหวังแต่ว่าพอบุกไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยก็โดนสวนกลับนะครับแล้วก็เสียประตูให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปก่อนถึงสองลูกนะครับคือถึงตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลแอสตันวิลล่าเองแฟนบอล อาร์เซนอลที่อาจจะเชียร์ให้แอสตันวิลล่าผ่านเข้ารอบเพราะว่าไม่อยากเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็คงจะหมดลุ้นนะครับที่ลุ้นๆอยู่ก็อาจจะเลิกดูนะครับแล้วก็เข้านอนไปเก็บแรงเอาไว้เชียร์อาร์เซนอลในค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าแอสตันวิลล่าก็ไม่ยอมแพ้นะครับต้องชื่นชมอูไนเอเมรี่แล้วก็ลูกทีมที่กลับมาได้แล้วก็เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปสามประตูต่อสองนะครับแม้ว่าจะโดนออกนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์รวมผลสองนัดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงผ่านเข้ารอบนะครับด้วยประตูรวมห้าประตูต่อสี่เอาจริงๆแอสตันวิลล่าเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงประตูเพื่อเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยผลต่างมากกว่าสองประตูด้วยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าก็ได้ฟอร์มเซฟอันยอดเยี่ยมของดอนนารุมม่าที่ก็สมควรได้รับรางวัล Man of the Match แต่ว่าทางยูฟ่าเนี่ยก็ประกาศให้รางวัลนี้เป็นของเดมเบเล่นะครับซึ่งแม้แต่เดมเบเล่เองก็ยังไม่อยากจะรับรางวัลนี้นะเพราะว่าก็อาจจะผิดหวังกับผลการแข่งขันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับรางวัลนี้นะครับกูรูอย่างคาเปโลนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรรมการที่พิจารณารางวัลนี้ของยูฟ่านะครับว่าไม่สมควรได้ทำหน้าที่นี้อีกต่อไปเพราะว่าดูเหมือนว่าไม่รู้เรื่องเรื่องของฟุตบอลเลยไม่รู้ไปดูเกมไหนมานะครับซึ่งก็เอาละถึงแม้ว่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่ผ่านเข้ารอบมาแต่ว่าเราก็ได้เห็นว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆก็เคยแพ้ให้กับทั้งลิเวอร์พูลแพ้ให้กับอาร์เซนอลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับในรอบลีกเฟสแต่ก็กลับมาได้คือดีขึ้นเรื่อยๆเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมมาได้นะครับก็เจอกับทีมจากอังกฤษอีกแล้วนะครับเป็นแอสตันวิลล่าเกือบไปเหมือนกันก็หวังว่านัดต่อไปที่จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยก็คงจะต้องถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องพักสักทีนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอาร์เซนอลจะต้อง เอาชนะคู่แข่งระดับแชมป์เก่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสิบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสิบห้าสมัยให้ได้ก่อนนะครับซึ่งจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยการชนะในนัดแรกด้วยระยะห่างสองลูกสามลูกเนี่ยมันไม่ได้เป็นการการันตีการผ่านเข้ารอบซะทีเดียวนะครับเพราะว่าทีมอย่างบาร์เซโลนาเองก็บุกไปแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์นะครับถึงสามประตูต่อหนึ่งซึ่งก็มีหลากหลายแง่มุมที่ทำให้มิเกล อาร์เตต้ารวมถึงอันเชลอตติแล้วก็บรรดานักเตะเนี่ยได้แง่คิดนะครับว่านัดที่สองเนี่ยจะเล่นกันยังไงทางฝั่งมาดริดเองก็คงจะมีกำลังใจว่านัดแรกไปแพ้นอกบ้านมานัดที่สองในบ้านทีมอย่างดอร์ทมุนด์ยังชนะบาร์เซโลนาได้นะครับทีมอย่างแอสตันวิลล่ายังชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้แล้วดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ชนะบาร์เซโลนาด้วยผลต่างถึงสองลูกนะครับมาดริดเองก็คงจะมั่นใจในศักยภาพของตัวเองว่าจะเอาชนะอาร์เซนอลได้ด้วยระยะห่างสามลูกขึ้นไปนะครับแล้วก็พยายามใช้สรรพกำลังทุกอย่างเพื่อให้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facility อย่างสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวซึ่งก็ได้ขออนุมัติจากทางยูฟ่านะครับขอเล่นแบบปิดหลังคาเรียกว่าปิดประตูตีแมวกันไปเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็ด้วยหลังคาที่ปิดเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่เรียกว่าน่าจะเป็นนรกของทีมเยือนเกมหนึ่งเลยทีเดียวพวกเขาก็หวังว่านั่นจะทำให้เป็นผู้เล่นคนที่สิบสองของพวกเขานะนี่ยังไม่รวมเรื่องของกรรมการผู้ตัดสินซึ่งก็ไม่แน่ว่ามันจะมีความลำบากใจในการเป่าบางจังหวะเรื่องของฟรีคิกเรื่องของจุดโทษเรื่องของใบเหลืองใบแดงมากน้อยขนาดไหนนะครับอาร์เซนอลก็ต้องระแวดระวังทุกอย่างเล่นอย่างรัดกุมที่สุดแล้วก็ต้องไม่บุกแบบผลีผลามจริงๆคืนนี้เนี่ยส่วนตัวเป็นห่วงแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลมากนะครับถ้าใช้ไมลุยส์เกลี่เนี่ยโอเคเราจะได้เรื่องของ ความเก๋านะครับฟังไม่ผิดนะครับถึงแม้ว่าอายุจะยังน้อยแต่ไมลุยส์เกลี่จะดูมีความเก๋าเยอะนะครับมีจังหวะบังบอลมีจังหวะพลิกบอลมีจังหวะทำเกมรุกสวยๆนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเล่นเกมรุกมากไปเนี่ยก็เกรงว่าไมลุยส์เกลี่จะกลับลงมาไม่ทันนะครับจังหวะที่ตัวรุกที่มีความคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วของเรอัลมาดริดเนี่ยจะโจมตีในจังหวะโต้กลับเร็วเนี่ยจะเป็นปัญหาได้แต่ยังไงก็ตามเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะรู้ปัญหานี้เป็นอย่างดีนะครับใจหนึ่งผมก็อยากให้อาร์เซนอลเนี่ยไปเล่นแบบเป็นธรรมชาติของตัวเองนะครับนั่นแปลว่าไมลุยส์เกลี่จะต้อง invert เข้ามาเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ตัวที่ช่วยทำเกมรุกด้วยในจังหวะที่อาร์เซนอลได้บุกแต่ว่าในขณะเดียวกันก็กังวลว่าจะโดนโต้กลับเร็วนะครับแล้วก็จะนำมาสู่ความเสียหายแต่ครั้นจะให้เราเล่นเกมรับเนี่ยก็อดนึกภาพไม่ได้ว่าเราจะโดนแฟนบอล เรอัลมาดริดเนี่ยกดดันด้วยเสียงเชียร์ที่กระหึ่มก้องซานติอาโกเบอร์นาบิวแล้วก็ด้วยความสามารถของนักเตะมาดริดเองด้วยด้วยแรงจูงใจทั้งหลายทั้งปวงเราจะถูกกดจนงอหัวไม่ขึ้นหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราตั้งรับจนเกินไปนะแต่ว่าส่วนตัวผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะไปตั้งรับก่อน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเชียร์ให้มันสามารถโต้กลับเร็วได้แบบเฉียบคมแล้วก็ยิงประตูมาดริดได้ก่อนแต่ถ้าเกิดเราเราตั้งรับไม่อยู่แล้วโดนเจาะได้เนี่ยก็ต้องดูว่าจากนั้นอาร์เตต้าจะ วางแผนเอาไว้แบบไหนยังไงนะจะรับต่อไหมหรือว่าจะเริ่มกลับมาเล่นเกมรุกมากขึ้นเมื่อเสียไปหนึ่งประตูอันนี้ก็พยายามที่จะมองทางหนีทีไล่เอาไว้เหมือนกันนะว่าแบบไหนที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแต่ว่าไม่ค่อยเชื่อว่ากุนซือที่เน้นเล่นเกมรัดกุมถนัดเกมรับอย่างมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะไป เริ่มบุกใส่เรอัลมาดริดก่อนส่วนตัวมองว่าอาร์เตต้าจะไม่เลือกแบบนั้นนะใน press conference มิเกล อาร์เตต้าเองก็ได้เปิดเผยว่าเขาเองก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องการที่จะพาอาร์เซนอลเนี่ยเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองนะครับการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์สโมสรเท่านั้นเองถ้าอาร์เซนอลสามารถทำได้และการที่จะทำได้เนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะครับนักข่าวเองก็พยายามจะถามว่าอาร์เตต้าจะเล่นยังไงนะครับในคืนนี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับอาร์เตต้าก็จะไม่เปิดเผยอะไรหมดเปลือกอยู่แล้วนะครับก็จะตอบเลี่ยงๆไปบ้างเอาเท่าที่พอจะพูดได้นะครับเขาก็บอกว่าก็จะเล่นเหมือนกับเล่นที่ลอนดอนนั่นแหละที่เตรียมเตรียมไว้ก็จะกำชับกับนักเตะนะครับว่ามีอะไรที่จำเป็นจะต้องทำบ้างมีอะไรที่จะต้องควบคุมให้ได้นะครับตลอดทั้งเกมซึ่งก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการครองบอลนะครับอาร์เซนอลก็น่าจะเน้นเก็บบอลไว้กับตัวเองแล้วก็ผลาญเวลาไปเรื่อยนะครับมีโอกาสก็ค่อยทำแล้วก็อาจจะมีเรื่องของวิธีการเล่นในแต่ละช่วงแต่ละเฟสของเกมซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วก็พยายามที่จะใส่ mindset ให้ลูกทีมนะครับเชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลสามารถทำได้แล้วก็ต้องมีความกล้าความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลก็เอาใจช่วยกันนะครับคืนนี้ก็อย่าพลาด สองนาฬิกาเป็นค่ำคืนที่เราก็จะได้ดูอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในซานติอาโกเบอร์นาบิวด้วยความหวังที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งอะไรจะเกิดขึ้นก็มาว่ากันในค่ำคืนนี้ก็หวังว่าจะเป็นโชคดีของแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ